สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Numpung Channel นะคะ วันนี้จะมารีวิวมาม่าหม้อร้อนกันนะคะ ลักษณะถ้วยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปแกะดูกันเลยค่ะ ว่าข้างในเขาให้อะไรมาบ้าง เปิดฝาออกมานะคะ เราก็จะเจอช้อนกับส้อมค่ะ แล้วก็เห็ดหูหนูขาวแห้ง เครื่องปรุงและมาม่าค่ะ แล้วก็จะมีถ้วยนะคะ ไว้ให้สำหรับเราใส่มาม่าต้มค่ะ แล้วก็จะมีคล้ายๆ เหมือนแผ่นทำความร้อนนะคะ ที่ใช้สำหรับให้มันร้อน เราก็มาแกะออกกันเลยค่ะ เอาส่วนข้างในออกมาวางไว้ในถ้วยชั้นล่างนะคะ ข้างในก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็นำมาม่ามาแกะใส่ถ้วยอีกใบที่อยู่ชั้นบนค่ะ ใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไปเลยค่ะ หรือเราต้องการเติมไข่ หมูยอ ลูกชิ้น ผัก ตามชอบเลยนะคะ เติมลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเรานำน้ำมาเติมหม้อข้างล่างค่ะ เติมแค่ตรงขอบที่เขาทำไว้ให้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะเริ่มเดือดแล้วนะคะ จะเริ่มมีความร้อนแล้ว หลังจากนั้นเราก็นำถ้วยมาม่า มาใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เติมน้ำค่ะ เติมน้ำแค่พอประมาณนะคะ ไม่ให้ล้นถ้วยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ ปิดให้สนิทตรงล็อกนะคะ รอประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มมีความร้อน เริ่มมีไอร้อนออกมาจากรูระบายแล้วค่ะ เราจะเปิดฝาให้ดูนะคะว่าร้อนแบบไหนค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ เราก็จะมาเปิดดูกันนะคะ ร้อนดีนะคะ มาม่าสุกทุกอย่างสุกดีนะคะ ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ ร้อนนะคะ ร้อนมาก แบบไม่ต้องใช้ไฟ คนๆก่อนค่ะ รสที่รีวิววันนี้เป็นรสหม่าล่านะคะ โดยรวมถือว่าอร่อยนะคะ เส้นสุกดี รสชาติก็ยังไม่เผ็ดมาก หรืออาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ได้ทานหลายคำหรือเปล่า เห็ดก็สุกดีนะคะ โดยรวมโอเคเลยค่ะ ทางรสชาติและการพกพาโดยสะดวกค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ